โอเคครับผมก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับครูภาคภูมิอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะอยู่ในรายวิชา สังคมศึกษานะครับผมซึ่งก็ การเรียนของเราวันนี้ก็คือ ศึกษาจากวิดีโอบรรยายการสอนของครูแล้วก็ ต่อด้วยทำแบบฝึกหัดใบงานออนไลน์ live worksheet กันนะครับผมนะก็ขอให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุขนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะ เรียนเรื่องอะไรกันนะครับผมไปดูกันเลย นะครับ วันนี้ก็อยู่ในสาระหน้าที่ พลเมืองนะครับผมซึ่งก็ อยู่ในบทที่ 1 ก็คือวิถีชีวิตของเรานะครับผมซึ่งชื่อเรื่องก็มีอยู่ว่า พฤติกรรมการดำเนินชีวิตในกระแสวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับผมโอเค ซึ่งเมื่อจะฟังจากชื่อเรื่องอะไรเนี่ยก็คือเป็นการที่ว่าเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตของเรานะผมในแต่ละวันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะผมมีการปฏิบัติอย่างไรนะผมในส่วนของวัฒนธรรมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ ซึ่ง ในส่วนแรกเนี่ยก็คือเรามาดูในเรื่องของ การทักทายกันก่อนนะผมการทักทายก็คือเป็นการที่ว่า คนสองคนมาเจอกันหรือว่าเป็นกลุ่มคนมาเจอกันแล้วก็มีการพูดคุยพบปะกันนะผมแล้วก็ เป็นการถามสารทุกข์สุขดิบนะผมว่ามีความเป็นอยู่เป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งในการทักทายเนี่ยก็คือ ในด้านของคนไทยนะครับผมคนไทยเราเนี่ยก็คือจะมีการกล่าวคำทักทายกันนะผมซึ่งคำทักทายในที่นี้ก็คือคำว่าสวัสดีนั่นเองนะครับผมซึ่งคำว่าสวัสดีเนี่ยก็คือเป็นการกล่าวคำทักทายของคนไทยเรานะผมซึ่งในการกล่าวคำว่าสวัสดีเนี่ยก็จะต้องมีคำลงท้ายด้วยนะผม อย่างเช่น เรียกว่าหางเสียงนั่นเองครับผมอย่างเช่นสวัสดีครับหรือว่าสวัสดีค่ะนั่นเองนะผมพร้อมทั้งยกมือขึ้นมานะผมยกมือไหว้ประนมมือนั่นเองนะผมเป็นการกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของผู้ที่นับถือ ศาสนาอิสลามนะผมชาวมุสลิมเนี่ยก็คือจะมีการทักทายโดยการจับมือนะครับผมในการจับมือแล้วก็ในการจับมือเนี่ยเขาจะเรียกว่าสลามนั่นเองนะผมนะครับในส่วนของชาวมุสลิม แล้วก็ในทางด้าน ชาวตะวันตกเนี่ยนะผมก็คือจะมีการทักทายโดยการจับมือนั่นเองครับผมหรือว่าเรียกว่า shake hand นะผมตรงนั้นเป็นการจับมือก็คือในที่นี้ก็จะมีรูปภาพประกอบนะครับผมทั้ง การยกมือไหว้การสลามแล้วก็การจับมือนั่นเองนะครับผมโอเค ต่อมาผมก็คือในส่วนของการทำความเคารพนั่นเองครับผมนะซึ่งการทำความเคารพเนี่ยก็คือเป็นการที่ว่าเราแสดงความให้เกียรติผู้อื่นนะผมโดยการปฏิบัติซึ่งในการปฏิบัติ ที่แสดงถึงความให้ความเคารพเนี่ยก็คือจะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับผมที่ครูได้ยกมานั่นก็คืออย่างแรกนะผม ในส่วนของ การทำความเคารพแบบคนไทยนะผมก็คือเป็นการไหว้หรือว่าการกราบนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ แสดงความเคารพต่อผู้ที่เราคุยด้วยหรือว่าผู้ที่เราพบเจอด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมาในส่วนที่2ก็คือจะเป็นการแสดงความเคารพในส่วนของคนญี่ปุ่นนะผม ซึ่งคนญี่ปุ่นในที่นี้ก็คือเขาจะทำการโค้งคำนับนะผมเป็นการแสดงที่ว่าเราเนี่ยให้เกียรติผู้ที่ เราพูดคุยด้วยนะประมาณนั้นนะครับผมตรงนี้ ต่อมาในส่วนของการรับประทานอาหารกันบ้างนะผมการรับประทานอาหารเนี่ยก็คือเป็นวัฒนธรรมของการกินนั่นเองนะครับผมซึ่ง คนต่างวัฒนธรรมที่ว่าเข้ามาอยู่ร่วมกันในประเทศไทยเนี่ยก็คือจะมีหลากหลายวัฒนธรรมในการรับประทานอาหารนั่นเองนะครับผมซึ่งในที่นี้ ของต่างชาตินะผมมาดูกันว่าเขาจะรับประทานอาหารด้วยวิธีใดมาดูที่จีนกันก่อนนะผมจีนเนี่ยก็คือถ้าพูดถึงจีนเนี่ยก็คือจะนึกถึงตะเกียบเลยใช่ไหมล่ะครับใช่ไหมล่ะครับซึ่งในการใช้ตะเกียบเนี่ยก็คือได้รับ วัฒนธรรมจากจีนมานั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ต่อมาในส่วนของชาติตะวันตกหรือว่าโซนยุโรปเนี่ยก็คือจะใช้ช้อนส้อมหรือว่าใช้มีดเนี่ยในการรับประทานอาหารอย่างเช่นการทานเนื้อหรือว่าการทานสเต็กเนี่ยก็จะใช้มีดนะครับผมในการรับประทานอาหารนะครับ แต่ว่ารับประทานข้าวโดยทั่วไปเนี่ยอย่างไทยเราก็คือจะใช้ช้อนหรือว่าบางแห่งเนี่ยก็คือจะใช้มือเปิบเลยนะครับผมนะในส่วนของไทยเรานะครับ แต่ว่าในยุคสมัยนี้ก็คือจะใช้ช้อนส้อมเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูอาหารกันบ้างนะผมอาหารของไทยเรานะผมซึ่งในที่นี้ครูก็จะแบ่งออกเป็น4ภาคนะผม4ภาคก็คือจะได้แก่ภาคเหนือเนี่ยมาดูกันครับผมภาคเหนือในที่นี้ครูก็มีรูปภาพประกอบนะครับผมภาคเหนือเนี่ยคือจะมี แกงฮังเลน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วแล้วก็ข้าวซอยนะครับผมซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือนะครับ มีใครเคยรับประทาน อาหารชิ้นไหนชนิดไหนบ้างนะในที่นี้ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็คือมาดูที่ ภาคกลางนะครับผมภาคกลางนี่คือจะมีน้ำพริกปลาทูต้มยำแกงส้มแล้วก็แกงกะทิต่างๆซึ่งในภาคกลางเนี่ยก็คือจะเน้นไปในส่วนของ อาหารที่ว่ารสไม่ค่อยจัดนะครับผมรสไม่ค่อยจัดแต่ว่ามีความอร่อยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาในส่วนของภาคอีสานเนี่ยถ้าพูดถึงภาคอีสานก็คือจะ มีความแซ่บนะครับผมมีความเผ็ดนั่นเองครับผมซึ่งในที่นี้ก็จะมีปลาร้าปลาร้าเป็นของขึ้นชื่อของภาคอีสานเลย แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นส้มตำนะครับส้มตำก็คงจะรู้จัก เคย ทานเคยกินกันหลายคนแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นแจ่วแล้วก็เป็นลาบเป็นก้อยนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะผมภาคใต้บ้านเราก็คือจะเป็นแกงเหลืองแกงเหลืองในที่นี้ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับแกงส้มนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ต่อมาจะมีการนำแกงไตปลามาปรุงด้วยนะผมแล้วก็จะมี ข้าวยำแล้วก็น้ำบูดูนั่นเองผมเป็นของขึ้นชื่อของภาคใต้เรานะครับ ทีนี้ มาดูอาหารในประเทศเสร็จแล้วทีนี้มาดูอาหารต่างประเทศหรือว่าต่างชาติกันบ้างนะครับผมในที่นี้กูยกตัวอย่างมา สี่สัญชาตินะผมก็คืออาหารญี่ปุ่นนะผมก็คือได้แก่ราเมนราเมนเนี่ยก็คือจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะผมแต่ว่าน้ำซุปเขาอาจจะค่อนข้างจืดนิดหน่อยนะครับจากที่เคยรับประทานมานะครับแล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นส่วนของปลาดิบปลาดิบก็คือเป็นปลาที่สดๆนะผมสดจากท้องทะเล ซึ่งมีรสชาติ คงจะอร่อยนะครับผมนะครูก็ไม่เคยรับประทานเช่นเดียวกันแล้วก็ต่อมาจะเป็นซูชิซึ่งก็จะเป็นการนำข้าวมาปั้นแล้วก็ นำ หน้าต่างๆมา เรียกว่าตกแต่งเอาไว้นะผมเพื่อที่จะให้รับประทานได้นั่นเองนะครับ เนี่ยต่อมาคือในส่วนของอาหารเกาหลีเกาหลีนี่คือจะมีการนำ ผักนะผมผักนำไปดองนะผมซึ่งผักนี้ก็คือจะเป็น ผักกาดนะผมผักกาดซึ่งนำไปดองนะผมซึ่งเพราะว่าใน ประเทศเกาหลีเนี่ยจะมีสภาพอากาศที่ว่าหนาวเย็นนะผมซึ่งไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูก เท่าไหร่นั่นเองนะผมจึงมีการนำผักกาดเนี่ยนำไปดองในช่วงฤดูหนาวนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะออกมาเป็นอาหารในรูปแบบที่ชื่อว่ากิมจินั่นเองครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของอาหารจีนก็คือ อย่างที่เราเคยกินกันหรือว่าเคยเห็นตามท้องตลาดก็คือซาลาเปานะผมก๋วยจั๊บหรือว่าจะเป็นปาท่องโก๋นั่นเองนะครับตรงนี้ ทีนี้สุดท้ายผมก็จะเป็นอาหารตะวันตกอาหารตะวันตกนี่ก็คือเป็นอาหารในส่วนของประเภทฟาสต์ฟู้ดนะผมฟาสต์ฟู้ด อย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายพิซซ่าแล้วก็สปาเกตตี้นั่นเองนะครับผมตรงนี้เป็นอาหารโซนตะวันตกโซนยุโรปนั่นเองนะครับ ทีนี้ พูดถึงเรื่องอาหารก็รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีทันใดนะผมต่อมา ในส่วนของการใช้ภาษากันบ้างผมการใช้ภาษาทีนี้เรามาดูในประเทศไทยของเรานะผมซึ่ง ภาษาไทยเนี่ยก็คือจะเป็นภาษาทางราชการที่เราใช้ในการติดต่อสื่อสารกันโดยทั่วไปนะผมแต่ว่าในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีภาษาถิ่นที่ว่ามีสำเนียงหรือว่าคำเฉพาะที่ใช้พูดคุยติดต่อกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีความ แตกต่างกันในแต่ละภาคนะครับผมทีนี้ครูมายกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูกันทั้ง4ภาคนะครับผมว่า จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรครับผมมาดูที่คำแรกนะครับผมในภาษา ไทยถิ่นกลางก็คือคำว่าพูดนะครับต่อมาในภาษา อีสานเนี่ยก็คือจะ แทนคำว่าพูดก็คือคำว่าเว้านั่นเองนะผมเว้าแล้วก็ต่อมาในภาษาใต้คือแหลงนะครับแล้วก็ต่อมาภาษาเหนือก็คือคำว่าอู้นั่นเองครับผมนะ แล้วก็ต่อมาคำว่าดูของทางภาคกลางก็คือ ดูนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ในส่วนของภาคอีสานก็คือเบิงภาษาใต้แล ภาษาเหนือ พอนะครับผม ต่อมาคำว่าสับปะรดนะผมภาษาอีสานเรียกว่าหมากนัดนะผมแล้วก็ภาษาใต้เรียกว่ายานัด ภาษาเหนือ เรียกว่าบะขนัดนะครับผม แล้วสุดท้ายผมคำว่าอร่อยภาษาอีสานเรียกว่าแซ่บภาษาใต้เรียกว่าร้อยภาษาเหนือเรียกว่าลำนะผมลำขนาดนะครับแปลว่าอร่อยนะครับโอเค ซึ่งในที่นี้ก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่ว่ามีความหลากหลายใน การใช้ชีวิตประจำวันของเราไปกันไป บ้างแล้วนะครับ ตรงนี้ทีนี้ถึงคราวนักเรียนบ้างที่ว่าจะทบทวนความรู้ที่ครูได้ อธิบายไปนะผมโดยการทำแบบฝึกหัดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมขอให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุขแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย